ครับส่วนสูง140เป็นจังไดลูกจักโตแล้วแม่
ลูกสองค่าท้องจ้ะ
ลูกสองค่าท้องท้องจักเดือนแล้วก็
9 เดือนแล้ววะจ้ะ
ท้อง9 เดือนท้องแก่แล้วเด้อครับพี่น้องแก่ สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองพี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่อง9ชนะจนมาอยู่ที่บ้านโนนไร่ครับตำบลตาเนิน อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นฝูงควายของแม่เหรียญกับแม่เปลี่ยนนะครับเนาะสองคนเลี้ยงนำกันครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้แม่เหรียญนำเสนอจักหน่อยแม่เหรียญสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแม่เหรียญมื้อนี้เป็นจังไดมีตัวใดสิปล่อยเนาะ
ก็ว่าอีกกับแม่กระท่อนเลยจ้า
นี่เนาะแม่กระท่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเมื่อกี้วัดกันได้ส่วนสูง140เนาะแม่เนาะ
จ้า
สิปล่อยพร้อมแม่ลูกบ่แม่ให้จังได
จ้า
แม่ลูกโตแม่เนาะ
จ้า
ลูกโตแม่ นี่ได้ครับพี่น้องอยู่ข้างๆกันนี่ได้ครับลูกโตแม่ครับส่วนสูง140เป็นจังไดลูกจักโตแล้วแม่
ลูกสองค่าท้องจ้ะ
ลูกสองค่าท้องท้องจักเดือนแล้วก็
9 เดือนแล้ววะจ้ะ
ท้อง9 เดือนท้องแก่แล้วเด้อครับพี่น้องแก่เต็มที่แล้วครับส่วนสูงก็140อัตลักษณ์ ก็เป็นควายพื้นบ้านนะครับพี่น้องควายพื้นบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับควายพื้นบ้านแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอ่างใหญ่ดี กระดูกเชิงกรานกว้างใหญ่ดีครับ เชื่องเนาะแม่เนาะ
จ้า
เชื่องดีพร้อมครับพี่น้องครับแม่ห้องไว้เท่าไหร่ก็มีนายห้อยมาไว้มาให้ไว้บ่
มาให้100,000จ้า
นายห้อยมาให้ไว้แล้วเนาะ100,000แม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับพี่น้อง มีนายห้อยมาให้ไว้แล้ว100,000แต่แม่ก็ยังบ่ทันขายก็อยากได้ราคาอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ก็บอกว่าอยากได้ราคาสูงกว่านี้แน่อยู่ครับ พี่น้องสนใจ ก็ลองโทรเข้ามาเมืองเด้อครับเพราะว่าแม่ก็สิได้ ปรึกษาครอบครัวก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับว่าสิเห็นด้วยเห็นดีนำกันบ่จังใดครับ สำหรับ ที่ผมเห็นเบื้องต้นนะครับเนาะควายแม่นี่ก็ ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ส่วนสูง140นี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่ะให้แม่ฝากจักหน่อยครับสั้นๆคลิปนี้ ถ้าเที่ยพี่น้องอยากมาเฮ็ดจังได
โทรมาเลขโทรศัพท์นะจ้า
ครับมาตามเบอร์โทรเนาะแม่เนาะ
จ้ามาตามเบอร์โทรจ้า
โทรได้ช่วงไหนว่างเนาะแม่
ทุกช่วงเลยจ้า
ทุกช่วงเนาะ
จ้า
ครับผม ครับพี่น้องก็ฝากคอกของแม่เหรียญไว้นะครับเด้อเป็นควายแม่ลูกสูง140ครับพี่น้องท้องแก่ๆครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รอชมอีกครับว่า รายการสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมคอกใดฟาร์มใดอีกวันนี้ก็รบกวนเวลาแม่มาหลายแล้วก็ขอขอบคุณแม่หลายๆครับผมแม่สวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม